สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S วัน กันอีกเช่นเคยนะ และเราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิทยาจารย์นั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้นะเราก็จะมาพูดในเรื่องของ สอง ตัวละครสายโจมตีหนักที่กำลังจะเข้ามาเร็วนี้ ระหว่างเชียนเริ่นเสวี่ย SP นะครับผมที่จะกลับมา rerun แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของปู่กระบี่ SP ซึ่งในความคิดส่วนตัวนะ ผมคิดว่าเชียนเริ่นเสวี่ยครับน่าจะมาในเดือนสิงหานี้เนาะตอนปลายเดือนแล้วก็เดือนถัดไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของปู่กระบี่ซึ่งเชียนเริ่นเสวี่ยเนี่ยจะได้ rerun ก่อนเนาะและปู่กระบี่เนี่ยก็ถัดไปอีกเดือนครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาฟังดูว่าเฮ้ยนะครับผมตัวละครสายโจมตีหนักทั้งสองตัวนี้เนี่ยระดับ SP เหมือนกันแต่ความสามารถเนี่ยแตกต่างกันและตัวไหนเนี่ยมันเหมาะสำหรับ ไอ ดี ของเรามากกว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกว่าการเติมเองแล้วร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยหากใครสนใจนะครับผมเพียง search เข้าไปใน Facebook ว่า P O W E R P A Y หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับการันตีโดยผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน ดังนั้นอย่าลืมไปใช้บริการกันนะและสำหรับใครที่ไปใช้บริการกับร้านเติมเกม PowerPay แล้วในหน้าชำระสินค้าครับจะมีปุ่มให้กดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนเป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนั่นเองเอาล่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมีอยู่ประมาณ สาม หัวข้อหลักๆเนาะหนึ่งเลยคือหัวข้อเชียนเริ่นเสวี่ยเราก็จะมาพูดถึงตัวละครตัวนั้นเนาะแล้วก็ทางด้านของหัวข้อปูกระบีแล้วก็จะเป็นหัวข้อสรุปแล้วตัวละครไหนดีกว่ากันเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มจากข้อที่หนึ่งครับนั่นก็คือเชียนเริ่นเสวี่ย SP นะซึ่งเชียนเริ่นเสวี่ย SP เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นง่ายทางด้านของ พี วี พี พี วี อี เนาะหลายๆคนก็ได้สัมผัสมาแล้วเริ่มจาก พี วี พี ก่อนตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ต้องการค่า crit rate อยู่ที่ประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในการใช้ พี วี พี เพราะว่าจะสร้างความเสียหายให้แรงขึ้นแต่การใช้ crit rate เนี่ยเราก็ต้องดูวงแหวนนะว่าเราเนี่ยดาวถึงกำหนดหรือยังนะครับผมแล้วก็วงแหวนเนี่ยถึงแสนปีหรือยังที่มันจะมีการใช้ passive ตัวนี้นะครับผมในค่า crit rate เนาะถ้าเกิดว่าครบแล้วเราก็แค่ปั้น crit rate ให้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้แล้วก็นางเนี่ยยังมี passive ที่สามารถออกไปตีศัตรูได้เรื่อยๆครับแต่สำหรับตอนนี้นะครับผมนางก็ไม่ได้เก่งอะไรนักเนาะเพราะว่ามีตัวละครหลายๆตัวครับที่สร้างปัญหาให้กับเขาหนึ่งเลยคือตัวละครปีปิตงระดับ SP ครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้อ่าตัด passive เนาะทำให้น้องเชลเสียเนี่ยไม่สามารถออกไปตีนอก turn ได้ซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวความโกงของมันจะลดลงครับทางด้านของปีปิตง SP เพราะว่าถังซานร่างเทพสมุทรเนี่ยที่กำลังจะแจกฟรีผมคาดว่าน่าจะมาหลังปู่กระบี่มั้งซึ่งมันจะแจกฟรีนะครับผมจนถึงห้าดาวแดงกระดูกลงกระดูกลุงนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างแจกฟรีหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วปีปิตงก็จะตายเพราะว่าทางด้านของถังซาน SP หรือว่าถังซานร่างเทพสมุทรนั่นเองครับผมอันนี้ก็สบายใจได้ครับแล้วก็ตัวละครถัดไปครับก็จะเป็นทางด้านของน้องมังกรขาวครับทำให้ต้าน damage เนาะการต้าน damage เนี่ยก็คือแบบว่าตีไม่เข้าเลยนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่ว่าน้องชิรุเซียเนี่ยเป็นตัวละครที่ burst damage ได้ทีเดียวนะครับผมแล้วก็ความแรงเนี่ยมันก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่าเจออย่างตัวละครมังกรขาวเนี่ยปัญหาก็จะงอกเลยเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเปิดต้าน damage ดังนั้นเราทำ damage ไปก็สูญเปล่าครับผมแล้วทำให้ ความแรงของน้องหกปีกเนี่ยมันก็ลดลงอีกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วมังกรขาวก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ทำให้แก้ทางหกปีกได้เนาะอ่ะจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ส่วนในเรื่องของ พี วี นั้นน้องก็ตก meta ไปเหมือนกันครับเพราะว่าเสือ SP มาแทนเนาะแน่นอนครับตัวละครใหม่ๆมาเนี่ยตัวละครเก่าๆก็ตก meta ไปนะครับผมยกเว้นแต่ว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยน่าจะมีการชุบโดยการที่มีของอะไรเนี่ยมาอัพให้มันแรงขึ้นเนาะและทีนี้นะครับผมขอพูดหน่อยละกันในเรื่องของ พี วี อี เนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมใช้ค่าอะไรกันก็ต้องบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมไม่ได้มีการใช้ค่าอะไรเป็นหลักเฮ้ยเชียร์เลนเซียเนี่ยก็เป็น crit damage สิเพราะว่าตีกระดูกแรงกว่าจริงๆผมขอยืนยันว่าการอัพ crit damage นะครับผมกับอัพ เอ ที เค ไม่ได้ต่างกันครับแต่จะมีการต่างกันอยู่อย่างหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะถ้าเกิดว่ามีตัวละครคนหนึ่งพลังอยู่ที่ประมาณสิบสี่ล้านใช่ไหมซึ่งไอตัวพลังสิบสี่ล้านตีได้ประมาณ หนึ่งพัน ทีอ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งพลังสิบสามล้านนะครับผมอ่าพลังต่างกันอยู่ที่ประมาณล้านเดียวนะและเขาตีได้ประมาณ หนึ่งพัน ที damage ที่เท่าๆกันแต่มีสิ่งหนึ่งที่ต่างกันครับนั่นก็คือเชียร์เลนเซียเนี่ยอัพเป็น เอ ที เค และเชียร์เลนเซียนะครับผมคนที่พลังน้อยอัพเป็น crit damage ถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมนี้มานานแล้วก็คงจะรู้นะครับผมว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามีการอัพ เอ ที เค เนี่ยพลังคะแนนทีมของเราเนี่ยมันจะดันขึ้นสูงมากถ้าเกิดว่าเรามีการอัพ เอ ที เค เนี่ยพลังในทีมเราเนี่ยมันก็จะสูงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราลง crit damage นะครับผมบอกเลยว่า damage ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับผมและทีนี้เราไปลง crit damage มันก็พลังเนี่ยไม่ได้ขึ้นเยอะเลยดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครลงเป็น crit damage มันก็เหมือนกับการซ่อนพลังแหละแต่ถามว่าอ่ามันเท่ากันกับพลังสิบสี่ล้านไหมมันก็เท่ากันเพียงแค่ว่าเราอัพ เอ ที เค ไปเนี่ยพลังมันขึ้นเยอะกว่าสำหรับ เอ ที เค เนาะพลังคะแนนทีมอ่ะอ่ะดังนั้นนะครับผมคุณคิดว่าใครจะได้ขิงกันครับระหว่างคนที่อัพ เอ ที เค แล้วพลังตัวเองเนี่ยขึ้นไปสิบสี่ล้านแต่ตีได้ หนึ่งพัน ทีกับอีกคนหนึ่งนะครับผมอัพเป็น crit damage นะครับผมพลังเท่ากันตัวละครเหมือนกันเลยนะครับผมแต่อัพเป็น crit damage ทำให้เชลเซียเนี่ยพลังตกไปอยู่ที่ประมาณสิบสามล้านคุณคิดว่าใครจะได้ขิงแน่นอนเลยว่าพลังสิบสามล้านได้ขิงครับแล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถึงแม้พลังของเราเนี่ยมันจะเท่ากัน damage เราอาจจะแตกต่างกันก็ได้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมี item ต่างๆเนาะไม่ว่าขุมจิตเนี่ยที่จะช่วยเพิ่ม damage ใช่ไหมล่ะอันนี้ขุมจิตเออพลังขึ้นอยู่แล้วแหละเดี๋ยวขอตัดทิ้งเอาเป็นอะไรดีอะ item ต่างๆก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นกระโปรงกระเป๋า item นู่น item นี่เนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มค่า status ต่างๆใช่ไหมล่ะบางตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นพลังอะไรเยอะมากเนาะเพราะว่าการขึ้นพลังเยอะเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ที่ เอ ที เค ยิ่งตัวละครเรามี เอ ที เค เยอะนะครับผมมันก็จะทำให้คะแนนในทีมของเราเนี่ยเยอะตามไปด้วยเนาะดังนั้นก็ต้องบอกได้เลยว่าเดี๋ยวนี้ต่อให้พลังจะเท่ากันนะครับผม damage ก็ไม่เท่ากันหรอกมันมี item ต่างๆนานาที่มันมาแบ่งแยกกันเยอะนะครับผมอ่ะแล้วก็เรื่องต่อไปครับตัวละครตัวนี้นะครับผมจะถูกชุบชีวิตด้วย item ต่างๆดังนี้ครับหนึ่งเลยขุมจิตวิญญาณอ่ะเสือก็มีขุมจิตวิญญาณตัวละครทุกตัวมีขุมจิตวิญญาณดังนั้นขอ ตัดทิ้งไปก่อนละกันเนาะทางด้านของน้องหกปีกมีกายแท้แล้วนะครับผมจากทางด้านของเซิร์ฟจีนนะก็จะเป็นกายแท้คุณอัพไปเลยประมาณห้าดาวลุงเก่งขึ้นแน่นอนครับและยังไม่พอนะอย่างต่อไปครับจะมีทางด้านของกระดูกชิ้นที่สามของกระดูกประจำตัวแหละสำหรับใครที่สุ่มตู้เก่าเนี่ยมันก็จะมีกระดูก เอช พี อยู่ที่ประมาณสองชิ้นใช่ไหมแต่ก็ขอบอกเลยว่าการ rerun เชียร์เสียครั้งนี้เนี่ยมันจะมีกระดูกชิ้นที่สามมาด้วยซึ่งจะอยู่ที่การันตีสี่ร้อยใบครับโอ้โห บอกได้เลยว่าใครเคยสุ่มเชียร์เสียแล้วนะครับผมกลับมาสุ่มอีกรอบหนึ่งครับแต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะมันอยู่ที่ประมาณสามร้อยใบนั่นแหละลดมาสักหนึ่งร้อยใบกว่าๆเนาะถามว่าลดมาจากอะไรสำหรับใครที่ปั้นเชียร์เสียห้าดาวแดงแล้วทีนี้นะครับผมพอตัว rerun กลับมาคุณจะได้ของนะครับผมตั๋วพิเศษอะไรของเชียร์เสียแหละคุณก็เอาไปสุ่มเนาะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็อีกสามร้อยใบเราถึงจะได้กระดูกชิ้นที่สามประจำตัวของเชียร์เสียมาเตรียมไว้ประมาณสามร้อยใบครับแต่สำหรับใครที่ที่เพิ่งจะสุ่มเชียร์เสียเป็นตู้แรกนะครับผมก็เตรียมไว้เลยประมาณสามชิ้นนั่นเองครับและก็ต่อไปครับผมจะเรียกอะไรดีอะระหว่าง artifact กับอาวุธเทพก็ขึ้นตามรูปที่ทุกคนได้เห็นนั่นแหละนะครับผมไอ้ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้ได้เฉพาะกับเชียร์เสียเท่านั้นครับโอ้โหตรงนี้ก็จะทำให้ damage เชียร์เสียเนี่ยมันพุ่งทะยานขึ้นมาอีกเนาะแล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับน้องมี item เยอะมากเนาะยังจะมีทางด้านของที่อัพกระดูกประจำตัวให้มันเป็นสีรุ้งนะกระดูกประจำตัวตัวนี้เป็นสีรุ้งเนี่ยมันจะเป็นขาขวาขาขวาเนี่ยจะเป็นกระดูกชิ้นใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็แพงอีกด้วยนะถ้าเกิดว่าเรามีทั้งหมดนี้นะผมก็จะทำให้นางเนี่ยกลับมาได้ทั้ง พี วี พี พี วี อี นะจะเป็นประมาณนี้บอกเลยว่าโคตรที่จะเก่งแต่โอ้โห แค่ปั้นตัวละครนะครับผมให้ถึงห้าดาวแดงเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วเนาะอันนี้เราก็ต้องมาสุ่มกายแท้ปั้นให้ถึงห้าดาวลุงโอสุ่มตัวละครอาร์ติฟง artifact โอชิบหายเลยนะครับผมโอเคจบไว้เพียงเท่านี้ละกันแล้วต่อไปเนี่ยเราไปดูทางด้านของปู่กระบี่กันบ้างนะโดยขอเริ่มต้นพูดในเรื่องของ
剑笑，舞剑笑寒，怒吼西风。
พี วี พี นะเนื่องจากตัวละครตัวนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เข้าเกมผมเลยพูดความสามารถอาจจะ
我这一生
ไม่ได้ทั้งหมดนะครับผมแอบไปดูเซิร์ฟจีนบ้างแต่ก็นะครับผมก็ก็ได้แค่ได้เห็นนะยังไม่ได้สัมผัสเนาะเพราะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยบางตัวละครก็มีการเล่นแตกต่างกับเซิร์ฟจีนอ่ะ
是剑道二字。右臂虽断，
เราก็มาดูกันเลยนะครับผม
我却更深剑。
ตัวละครตัวนี้นะจะเป็นการเน้นการโจมตีปกติครับเรียกได้ว่าเป็นปู่กระบี่ เอส เอส อาร์ อัปเกรดนั่นเองครับแต่ความสามารถของ skill นั้นก็มีแตกต่างอยู่บ้างนะครับผมเออตัวละครตัวนี้นะไม่ใช่ตัวละครที่เน้นจบไวครับเป็นตัวละครที่เราเนี่ยจะต้องมีการ
寒霜一剑，长虹。
buff อะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ค่อยตีค่อยตีแล้วผมคิดว่ามันเป็นปู่กระบี่ระดับ เอส เอส อาร์ ก็ได้ครับแล้วก็อีกอย่างนะครับผมจากที่ผมไปดูที่จีนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่นำปู่กระบี่ตัวนี้เนี่ยมาเล่นทางด้านของ พี วี พี เพราะว่ามันไม่ค่อยเหมาะเนาะเรื่องอะไรมันก็กว่าจะ buff อะไรเสร็จสิ้นเนี่ยก็ตายหาตายโหงไปแล้วนะครับผมคนก็เลยไม่ค่อยเล่นกันนะครับผมไม่รู้ว่าที่ไทยเนี่ยพอตัวละครปู่กระบี่เข้ามาแล้วจะไม่เล่นเหมือนกับพี่จีนหรือเปล่าเพราะว่าพี่จีนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นหกปีกกายแท้ครับผมแล้วก็จู่ชิงกายแท้มีแต่สุลต่านทั้งนั้นเลย <laughs> อ่ะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังทางด้านของ พี วี ปู่กระบี่กันบ้างนะก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่โกงมากตีกระดูกแรงนะครับผมและมีการ buff ยากกว่าหกปีกแต่จะไม่ยากวุ่นวายนะครับผมเท่ากับเสือหรอกเสือนี่โห บอกเลยเลยว่ามหากาพย์แห่งความวุ่นวายเนาะทำให้เรื่องของการตีมอนหมู่เนี่ยสายโจมตีหนักนับว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่แรงที่สุดในเกมเลยนะครับผมขณะที่ว่าเชียร์เนเซียของครบๆเนี่ยยังพอสูสีกับปูกระบี่ได้บ้างของครบๆเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรที่จะแพงนะการที่เราจะไปเอากระดูกชิ้นที่สามการที่เราจะไปเอากายแท้การที่เราจะไปเอาอาร์ติฟง artifact อะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหชิบหายนะครับผมโคตรชิบหายจริงๆและหลายคนเนี่ยก็คงจะสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ยนะครับผมทั้งๆที่หกปีกเนี่ยมี item นะผมมาช่วยตั้งเยอะตั้งแยะแต่ทำไมทำไมมันสู้ปู่กระบี่ไม่ค่อยได้เลยสาเหตุหลักๆนะครับผมผมขอตอบได้เลยว่ามีตัวละครตัวหนึ่งที่ทำให้ปู่กระบี่เนี่ยมันชูขึ้นมาได้เก่งมากๆเลยนั่นก็คือถังซานระดับ เอส พี ครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครแจกฟรีนั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ในช่วงของปูกระบี่มาก่อนนะหลังปูกระบี่นี่แหละเดี๋ยวเราก็จะมีทางด้านของกิจกรรมนะผมแจกถังซานระดับ เอส พี และโดย skill ของถังซาน เอส พี เนี่ยเรื่องของการตีกระดูกเหมือนออกแบบมาให้อวยปู่กระบี่แบบจัดๆเลยอวยยังไงเนาะปู่กระบี่เนี่ยจะมี skill หนึ่งที่มันจะทำให้เพื่อน buff พอเพื่อน buff แล้วใช่ไหมเพื่อนจะยืนนิ่งนะครับผมไม่สามารถใช้ทักษะได้ไอ้ตรงนี้นี่แหละนะครับผมมันคืออ่าส่วนหนึ่งของถังซานระดับ เอส พี เลยซึ่งเงื่อนไขของ passive ถังซานระดับ เอส พี เนี่ยเขาได้ระบุไว้ว่าหากฝ่ายเรานะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเช่นไม่ได้ตีศัตรูไม่ได้ทำอะไรแบบยืนนิ่งๆนั่นแหละถ้าเกิดว่ามีการยืนนิ่งๆเนี่ยเราก็จะได้เพิ่มความเสียหายนะครับผมให้กับฝ่ายศัตรูอ้าวนะครับผมการยืนนิ่งๆเนี่ยมันมีแค่ปู่กระบี่ถ้าเกิดว่าฝ่ายเราเนี่ยไปใช้ skill buff ของปู่กระบี่มันก็จะยืนนิ่งๆอ่ะหรือไม่ก็อีกทางหนึ่งก็คือให้ฝ่ายเรา stun แหละแล้วเราจะทำยังไงให้ฝ่ายเรา stun อ่ะก็ไม่มีใช่ไหมดังนั้นนะครับผมถังซานระดับ เอส พี ถูกออกแบบมาให้อวยปู่กระบี่แบบจัดๆจึงไม่แปลกใจนะครับผมว่าทำไมนะครับผมอ่าปู่กระบี่เนี่ยมันถึงแรงจังเพราะว่าปู่กระบี่แล้วก็ถังซานระดับ เอส พี เป็นตัวละครที่อ่าคู่กันนะครับผม skill มันออกแบบมาคู่กันแล้วก็อย่างที่สามครับสุดท้ายกันเลยดีกว่านะสรุปตัวละครตัวไหนคุ้มค่ามากกว่ากันอ่ะอันนี้ก็ต้องขอตอบได้เลยว่าปู่กระบี่ครับอ่าอันนี้อย่าเพิ่งด่านะฟังดูดีๆก่อนนะครับผมเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วทรัพยากรเนี่ยค่าสินสอดของน้องเชียร์เรื่องเสียเนี่ยโคตรที่จะแพงครับผมทำให้นะครับผมคนที่มีงบน้อยเนี่ยผมบอกเลยว่าการที่คุณจะไปสุ่มหาทางด้านของเชียร์เรื่องเสียเป็นทางเลือกไม่ค่อยดีนะครับสำหรับปู่กระบี่แล้วเขามีเพียงแค่ขุมวิญญาณนะครับผม damage เขาก็แรงแล้วทั้งๆที่เชียร์เรื่องเสียเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้น้องกลับมาแรงเท่าปู่กระบี่เนี่ยคุณจะต้องมีของดังนี้ครับหนึ่งเลยก็คือจิตอย่างที่สองกายแท้ห้าดาวลุงกว่าเราจะอัพตัวละครให้ไปถึงห้าดาวแดงได้เราก็ต้องมาอัพทางด้านของกายแท้ให้ถึงห้าดาวลุงอีกโอ้โหปัญหางานงอกกระจัดเลยครับแล้วก็ต่อไปครับยังมีกระดูกชิ้นที่สามอีกเออนะครับผมก็ไปเอาซะค่าตัวอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยใบครับหลังจากที่มันมา rerun เนี่ยเราก็ไปสุ่มเอาเนาะกระดูกชิ้นที่สามอันนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสุ่มเป็นตู้แรกก็คือการันตีไปเลยครับสี่ร้อยใบคุณก็จะได้ไอเทมกระดูกอยู่ที่สามชิ้นครับแล้วก็อย่างที่สี่ครับกระดูกประจำตัวลุงเนาะกระดูกประจำตัวลุงนี้เอาไปอัพตัวไหนก็คืออัพกระดูกชิ้นที่สามตัวที่มันมาใหม่นั่นแหละแล้วก็พี่อ้นได้บอกมาว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เจ็บที่สุดอยู่นะครับผมมันจะอยู่ในหอ โอ อาร์ ครับค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน เพชรเลยนะครับผมในเซิร์ฟจีนไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะลดลงมาบ้างไหมแต่ถ้าลดลงมาอ่ะเอาสักครึ่งหนึ่ง สองหมื่น กว่าเพชรแม่งก็ยังหนักอยู่ดีนะครับผมดังนั้นก็ <laughs> โอ้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะแล้วก็ artifact ครับอาวุธประจำตัวเทพโอ้โหดูดิคุณจะต้องสุ่มทรัพยากรแบบ ห้าหก อย่างนี้นะครับผมเพื่อที่จะทำให้เชียร์เล่นเสียเก่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเอาปู่กระบี่อ่ะปู่กระบี่แค่ตัวละครแล้วผมแล้วก็ไปสุ่มจิตแค่เนี้ยคุณจบได้เลยดังนั้นก็ต้องบอกได้เลยว่าหากใครอวยหกปีกเนี่ยกระเป๋าตังก็ต้องฉีกกันบ้างเลยครับแต่ถ้ามีของครบๆแล้วปีกเนี่ยทางด้านของ พี วี อี ก็จะพอสูสีกับปู่กระบี่ได้บ้างส่วนเรื่อง พี วี พี เนี่ยถือว่าเชียร์เลอร์เสียเนี่ยกินขาดเลยนะครับผมแล้วก็คอนเทนต์ พี วี พี เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเยอะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนครับไม่ว่าจะเป็นยกคนท้าดวลศึกวิญญาจารย์กิจกิลแล้วก็กิจกอบกู้แผ่นดินแล้วก็ใหม่ล่าสุดเนี่ยมันเข้ามาแล้วแล้วเขาก็เอาออกไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมยังบั๊กอยู่เดี๋ยวเราเขาแก้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีมาครับดังนั้นคอนเทนต์เกี่ยวกับ พี วี พี เนี่ยช่วงหลังๆค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมจงอย่าลืมว่าปู่กระบี่เก่งขนาดนี้เขามีแค่จิตดังนั้นหากเป็นในอนาคตนะครับผมกายแท้หรือไม่กระดูกชิ้นที่สามหรือไม่กระดูกลุงเขาเข้ามาคุณคิดว่าเขานะครับผมจะเป็นยังไงหกปีกเนี่ยจะต้องมีไอเทมใหม่เพื่อจะมากอบกู้หน้าได้อีกไหมเพราะว่ามีไอเทมประมาณเท่านี้นะครับผมเซิร์ฟจีนเนี่ยเขายังสู้ปู่กระบี่กันไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าปู่กระบี่มีกายแท้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่หกปีกมีอ่ะปัญหาเนี่ยจะเกิดขึ้นทันทีเลยนะครับผมดังนั้นก็อ่ะเลือกเอานะครับผมว่าจะเอาแบบไหนแต่อย่างไรก็ตามผมก็ยังอยากย้ำว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายฟรีนะครับผมไปเอาทางด้านของปู่กระบี่จะดีกว่าเนาะส่วนในเรื่องของถ้าเกิดว่าใครเอ้ยมีงบก็ผมมีตังค์อ่ะเอ้ยผมจะเอาหกปีกนี่แหละถ้าเกิดว่าคุณมีตังค์เนี่ยคุณน่าจะเอาปู่กระบี่ได้อยู่แล้วเนาะปั้นสองตัวไปพร้อมๆกันเออจะเป็นประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอันนี้คุณก็เอาไปตัดสินใจเอาและถ้าเกิดว่ามีคนถามว่าผมเนี่ยจะเอาทรัพยากรให้น้องหกปีกไหมผมเคยบอกไปนานแล้วว่าผมอวยตัวละครหกปีกครับเพราะฉะนั้นแล้วต่อให้สุ่มสามร้อยใบเพิ่มนะครับผมเพื่อที่จะเอาทางด้านของกระดูกชิ้นที่สามก็ยอมครับทุกสิ่งทุกอย่างผมเอาหมดยกเว้นไอ้กระดูกลุงนะแม่งแพงเกินไป
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง ยัง still you on my way fuck you bitch one two three four กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวก